สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการทนายพฤกษ์คดีปกครอง PODCAST สำหรับในตอนนี้จะขอนำเสนอในเรื่องเงื่อนไขการฟ้องคดีปกครอง กรณีผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับ ในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับ นอกเหนือจากการพิจารณาว่าคดีนั้นอยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองหรือไม่ สิ่งสำคัญประการต่อมาที่จะต้องพิจารณา ก็คือเรื่องเงื่อนไขเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครอง โดยเงื่อนไขในการฟ้องคดีปกครองนั้นนะครับ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ศาลปกครองจะต้องพิจารณาก่อนว่า คดีที่ฟ้องต่อศาลปกครองนั้นศาลจะสามารถรับคำฟ้องดังกล่าวไว้พิจารณาได้หรือไม่ ซึ่งเงื่อนไขเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองที่เราจะมาพูดถึงกันในตอนนี้นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ในเรื่องผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง บทบัญญัติมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้บัญญัติว่าผู้ใด ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้ อันเนื่องจากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง หรือกรณีอื่นใดที่อยู่ในเขตอำนาจศาลปกครองตามมาตรา เก้า และการแก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนหรือความเสียหาย หรือยุติข้อโต้แย้งนั้นต้องมีคำบังคับตามที่กำหนดในมาตรา เจ็ดสิบสอง ผู้นั้นมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ซึ่งจากบทบัญญัติมาตราดังกล่าวเนี่ยนะครับ สามารถแบ่งการพิจารณาการเป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ สาม ประการ ประการแรก ผู้ฟ้องคดีต้องเป็นผู้ซึ่งได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องนั้น ซึ่งการเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย ก็คือการเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งผู้ได้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายตามความหมายนี้นะครับ แม้เพียงสิทธิประโยชน์นะครับ หรือสถานภาพทางกฎหมายของตนเนี่ยถูกกระทบกระเทือนจากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์เกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้เสียเนี่ยก็มีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้กรณีต่อมาก็คือผู้ที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย คือผู้ที่อยู่ในสถานะที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้จากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ถือว่ามีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ โดยไม่จำต้องรอให้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากเหตุดังกล่าวนั้นก่อนประการต่อมาประการที่สอง ก็คือในเรื่องของความเดือดร้อนหรือเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับเกิดจากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง โดยความเดือดร้อนเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับนั้น นอกจากจะเกิดจากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้ว ยังรวมถึงกรณีการมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง หรือกรณีอื่นใด ที่อยู่ในเขตอำนาจศาลปกครองตามมาตราเก้าด้วยครับประการต่อมาเกี่ยวกับการพิจารณาการเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ก็คือในเรื่องของการแก้ไขเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนหรือเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับนั้นต้องมีคำบังคับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบสอง ก็คือกรณีคำขอให้ศาลกำหนดคำบังคับนั้นต้องเป็นคำบังคับที่ศาลสามารถกำหนดคำบังคับให้ได้ตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้าเพื่อแก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนหรือเสียหายหรือยุติข้อโต้แย้งนั้นครับสำหรับผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองนอกจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรือผู้ที่อาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้วนั้นนะครับยังรวมถึงผู้ตรวจการแผ่นดินครับ ที่จะมีสิทธิ์ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้โดยมาตรา สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจฟ้องคดีต่อศาลปกครองในกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่ากฎหรือการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญให้มีสิทธิเสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลปกครองได้ในการเสนอความเห็นดังกล่าวผู้ตรวจการแผ่นดินมีสิทธิและหน้าที่เสมือนเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับและในการฟ้องคดีและดำเนินคดีนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยอาจมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้ดำเนินการแทนก็ได้กรณีที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็เป็นกรณีเกี่ยวกับเงื่อนไขการฟ้องคดีปกครองสำหรับการเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีปกครองครับสำหรับสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรติดตามรับชมทนายพฤกษ์คดีปกครองพอดแคสต์ได้ในตอนต่อไปครับขอบคุณครับ